สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันในรายการ Review Toy พบกันทุกวันวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาสองทุ่มครึ่ง และ สองทุ่มครึ่งและสองทุ่มนะฮะ วันเสาร์อาทิตย์วันวันเสาร์อาทิตย์เวลาสอง บ่ายสอง นะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกากากๆนะครับ นาฬิกา G-Shock นั่นเองนะครับผม ช็อกกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็นาฬิกาอันนี้ผมก็ซื้อมานานแล้วนะคะผมก็ซื้อมาราคาก็ประมาณสามร้อยเก้าสิบเก้านะครับผมก็ซื้อของปลอมมาของจริงมันแพงนะครับผม ก็สามารถ จริงๆมันอ่าเปิดไฟได้นะครับผม นี่ฮะเปิดไฟได้นะฮะ เปลี่ยนสีก็ได้นะผมคือกด โดยการกดปุ่มนี้นะผมค้างไว้นะคะมันก็จะเปลี่ยนสีนะครับผม ส่วนปุ่มนี้นะครับผมก็จะเป็นโหมดนะฮะ เป็นแต่ละโหมด อันนี้เป็น เวลานะครับผม ก็จะเปลี่ยนโหมดนะคะไปเป็น เอ่อ จับเวลานะครับผม เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แล้วก็ เปลี่ยนมาเป็นเหมือนเดิมนะฮะ มีตั้งเวลาด้วยนะครับผม อ๋อ ก็เปลี่ยนมาเป็นเหมือนเดิมนะฮะ ส่วนตัวนี้ ก็ผมก็ไม่รู้มันคืออะไรนะฮะ เออ อืม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ มันเอาไว้ทำอะไร ส่วนปุ่มนี้ ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ มันเอาไว้ทำอะไรไม่รู้นะฮะ อือฮึ ก็วันนี้ที่ผมจะมารีวิวก็มีอยู่แค่นี้นะครับผม ก็ ช่วงนี้ก็ติดเรียนนะครับผมอาจจะ อัพคลิปก่อน สองทุ่ม หรือ อัพคลิปหลังจากนั้นก็ขออภัยนะครับผม ก็สวัสดีครับ ฝากกดไลค์และกดติดตาม subscribe กันด้วยนะครับผม ก็ใครที่ไม่ชอบก็ คอมเมนต์มาก็ได้นะคะบกพร่องตรงไหนเดี๋ยวผมจะปรับปรุงนะ ผมก็ขอบคุณมากครับ